นี่ว่าเลื่อยแบบผมเคยเคาะนี่บ่
เขาก็บ่เอิ้นเลื่อยแล้วบ่มีตัวเกาะ อ่ะ
อ๋อเลื่อยหน่อยนี่ อืมนี่เด็ก คือเงี้ยมันก็ยังถูกจับบ่เข้า มันสิยากไปจังเฮ็ดซำนี่นะ พอพอพอ
แน่บ่เห็นออกไปเบิดใหม่ใหม่บายเนาะ อาจจะเอาไม้นะห้องขึ้นไหมห้องขึ้นไว้
มอดแล้วโทรศัพท์มาลูก
ไปหินทางหลังจังนะห้องขึ้นไปนะ
นี่ กำลังบริการรถฟิต เห็นบ่มือเจ้ามันบัง บ่ได้ อ่ะมาดีมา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 ช่วยกันจัดการนวดฟิตนี่นะ นี่โอ้ย ได้ต่อได้ได้นี่ ต่อได้ได้ ต่อ เนี่ยใครก็คือ <laughs> มาพี่ต่อพี่กู ป้าที่เถอะ เดี๋ยวมันสิแล้ว ตัวนี้จักตัวได้ได้นะจะอยู่จักบ่อยู่มันขดขดโง่ๆอยู่ จะสิรอดบ่รอดนะวะ เออ อ่ะ มามามาช่วยกัน ติดตามงานรถฟิต ต่อท่อน้ำ ต่อท่อน้ำ คือนี่ เอากันทั้งวัน เช้ากว่า เช้า เช้าหาทอง อืม มันก็ ผู้ช่วยนี่ ช่วยงานฮอตฟิต ในมื้อนี้ ต่อไปพุ่นละ จะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย แฮ่ๆ กดก่อน เออ มามาช่วยกันให้คิด เจตนาบุญ เรื่อง การ ทำวัดฟิตรวมหมู่นี่ ใส่ก๊อกสองสามสี่ก๊อกสามสี่ล่างมานี่ บ่เอาหลายดอกเท่านั้นแหละให้หูเองจบ นี่ ฟังก้อนน้ำมันเพิ่งลูกหลานที่ชื่อได้นี่บ่ได้เอาเงินเอาคำไปยังได้นี่บ่มี เออเฮ็ดวัดฟิตนี่ว่า บ่อนจูดขี้เหงื่อนี่เออ เออ เขาเฮ็ดช่วยโอ้ยชมเชยเลย บ้านกลางนั่นน่ะแล้วทีมงาน ขอเอ้ย อืม ขอบขอบใจผู้ตื่นตัวสวยเรือ ประกอบส่วนสวยก็ดี โอ้ ใครแน่ เฮ็ดไปนี่แหละเนาะ เฮ็ดหยังนะอ้อมเฮ็ดหยังวะ อ้อมบ่ให้ยุงอ่ายุงเข้าอะไรก็บ่ให้ นกไปขี้ใช้ป้องกันบ่อนนี่แม่นบ่อน อ่า น้ำน้ำ น้ำบาดาล อ้าว
อืมจับเบื้องขวาบ่เป็นเฮ็ดจับปะเบื้องซ้าย
โอ้เป็นครับ
<laughs>
แฮ่แฮ่
คนเคยเบื้องซ้ายบ่ได้
ให้แล้วให้ทั่วเด้อ บ่ต้อง คิดน้อยมกตกใจ เฮ็ด
นี่เข้าแล้วได้
เพื่อความปลอดภัย เออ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 ดีได้ อ่า งานวัดฟิตสำหรับ มื้อนี้ก็ใกล้สิสำเร็จแล้ว หลังจากเดินน้ำประปา หอดบอนล้างมือบอนทิมขี้เหงื่อ แล้วแล้ว เบิดเลยแต่เจ็ดโมง ตอนนี้ก็เวลาย่างเข้า หกโมงแล้ว สำเร็จแล้ว อ่า ขอบขอบใจครับ ภาคส่วนที่ ให้ลูกหลานมาช่วย วัดพิธีปฏิบัติแบบมีแผน แผนแผนงานและก็แผนคนอ่ะ แต่บ่ได้ มีแผนเงินต้องออกให้งานด้วยตนเองอย่างหนัก <laughs> ยามนี้ก็ยังดุด มันเนาะ
มันเป็นไม้
มันดุดเขา โอ้ เออเฮ็ดภารกิจถึงเจ้า นี่อันนี้ หมายว่าเฮ็ดเฮือนแล้วยังโฮงปะต่อ ก็เลยสืบต่อ Do you know พี่น้องพวกเขากำลังปฏิบัติของงานหนักได้นี่ได้ เออ
ไปใช้
พวกเช้าล่ะ เข้าใจบ่ นี่มัน กำลังเฮ็ด งานมันแบบ
เนี่ยเอาไปง่ายนี่มันก็
นะ นะ ไอ้น้องเวียดพวกเขาแล้วเวียดแต่มันบ่ได้นะ นะบ่มีรถจกได้นี่เขาหอมนี่ได้อย่าไปไกลได้ เออเขาหอมนี่เด้อ ไอ้น้องเวทของเขานั้น ต้อง
ไอ้
ไอ้ไอ้น้องเวทของพวกเขาละไอ้น้องเวทนะ บ่มีรถจกแล้ว ใช้รถจกแบบ ไอ้น้องเวทนี่ไอ้ไอ้น้องเวทเฮ็ดเอ่อ ป้องกันวัดพิษนี่ โอ้ยขอบใจนะไอ้น้องเวทหลายๆเด้อ <laughs> อ่ามื้อนี้ไอ้เอ้น้องเวทนำของพวกเขาแล้วได้ออกให้งาน รักษาอนามัยนี้จัดเมียน เด้อ พี่น้องพวกเขาเออจัดเข้าใน โอ้เก่งเนาะไอ้เอ้น้องเวทนี่ เออผู้แดงๆนี่โอ้ย ยังบ่ได้ตัวเลขให้ได้ตัวเลขเด้อปีนี้ไอ้น้องเวทเอานี่ จัดสรรไว้เด้อลูกหลานเด้อ นี่เรียบร้อย อ้าว พี่แน่ โอ้โห อ่ะจัดไว้ เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็สิหยุดพักผ่อนก่อนเมื่อยหลาย เป็นอาทิตย์ ได้จัด วัดฝึก ต่อสายน้ำ สำเร็จในวันเดียวนี่แหละ ก็ก็ อืม จัดให้เด้อ ไม่ มีใจแล้วเนาะของเปื้อของเปื้อนของบ่สะอาดใครที่สนใจก็ต้องสร้างสนใจเอง <laughs> เออ เอาหลังคานี่ก็ สำเร็จแล้วยังแต่เทคานไว้ทำนี่ก่อนยกของแพง อ่า มันบ่ไหว ของแพง จัดไว้ให้เผื่อลูกเผื่อหลาน โอ้เก็บตกเปื้อน จัดไว้ สำหรับสะสางเกิดมา อ่ะแบบนี้บ่ท่านมีอ่างก็ใช้นี่ก่อน อ่ะ <coughs> ท่านมีได้อ่างใส่กอขึ้นตามหลัง